สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel UDA วันนี้นี่ครับผมเสียใจมากๆเลยนะ <laughs> คือแบบผมโดนแฮกเกอร์ที่เป็นสายขาวแฮกเพชรผมคืน เพื่อนๆดู เขาทำกับผมได้ยังไง ผมไม่เสียใจหรอกแต่ก็เสียใจอยู่นะ เขาไม่ได้อยู่ข้าง GM นะครับ แต่เขาดันมาเอาเพชรผมคืน เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้นะ ผมแฮกเพชร1ล้านเพชรนะครับ เพื่อนๆดู แต่อีกสักแป๊บนะครับ มันจะขึ้น reload แล้วก็ระบบ error มันจะทำให้เพชรผมเนี่ยหายไปในพริบตาโอ้เขาเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยเชียวนะ นี่เห็นปะขึ้น reload แล้วนี่ครับ สักพักเนี่ย เพชรผมจะหายไปในพริบตาเลย ดูดิจะเต็มร้อยแล้ว วู้หายเช็คแค่ motherfucker เก่งอะไรปานนี้นายเรามาอยู่ทีมเดียวกันอ้าวเปล่า <laughs> ใครจะเก่งก็แล้วแต่ผมไม่แคร์หรอก ผมเนี่ยสามารถแฮกมาได้เหมือนเดิม โอเค ผมพูดแล้ว ผมบอกแคร์ดอกเด้อเพราะว่าผมสามารถเสกเพชรได้เอง เพียงแค่ผมดีดนิ้ว นี่ แค่นี้ก็มาแล้ว10,000เพชร ผมเนี่ยเก่งชิบหาย นายจะดึงเพชรคืนก็แล้วแต่ แต่ผมเนี่ยก็เสกมาได้เรื่อยๆ นี่ very good ในความเก่งของตัวเอง โอเคครับ เราอย่าไปสนใจแฮกเกอร์ที่ไม่เป็นมิตรกับเราเลยนะครับผม คือแบบไม่ว่าเขาจะแฮกคืนยังไงนะครับ ตัวผมก็เสกมาใหม่ได้เรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ผมหาโปรมาแจกเพื่อนๆเรื่อยๆแน่นอนเพื่อนไม่ต้องกลัวนะครับ ผมเนี่ยจะบล็อกเขาทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ให้เขาเนี่ยได้เกิดเลย ถึงเขาจะเป็นสายขาวก็เหอะ นายต้องเจอกับเราบะฮัมโอเคนะครับ อันนี้เป็นชุดใหม่นะครับผมนี่ เป็นชุดหนักแล่นนะโคตรเท่เลย ผมเนี่ยใช้เพชรที่ผมแฮกมานะครับ เอาไปซื้อ ผมคิดว่ามันเท่ชัด ผมเลยจัดซะเลย เฮ้ยคน เจอคน เจอคน อ้าว ไปใส่แล้ว อ้าตกใจเบิดเลยนะ อย่าเห็นให้เต็งตกใจแม่หมอนี่นั่น โอเค โอ้มีของเยอะมากเลย อิ่มเลย ทีเดียวอิ่มเลย สุดยอดมากเลยนาย เฮ้ย ใครยิงวะ เกือบตายสุดยอดสุดยอดนายเด็ดจัด โอเคขอแล่นก่อนนะ เราขอแล่นก่อนนะ เฮ้ยเจอกันอีกแล้ว สวรรค์ทรงโปรดให้เรามาเจอกัน <laughs> เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิงโอ้ โอ้ไม่นะ อ้า เจ็บจังเลย เจ็บจังเลยโอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลย ผมจะต้องอ้อมไปยิงฝั่งนี้นะครับ เพื่อนๆรอดูแล้วกัน <laughs> ทำเป็นมายืนดักยืนดกยืนดักอะไร อุ้ย โดน เลสโซนว่ะ ขอกินเห็ดหน่อยละกัน <laughs> ชุดนี้นะครับโอ้โหมันเท่จริงๆเลยนะทรงผมเนี่ยก็เท่นะครับมีต่างหูด้วยนะดูดิ โอ้โคตรเท่ผมโคตรชอบเลยถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยเพื่อนๆก็จัดเลยนะครับ มีเพชรหรือเปล่าไม่มีเพชรมาเอาที่ผม เพราะผมเนี่ยรวยเกิน เสกเพชรได้เป็นล้านๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะโดนแฮกเกอร์สายขาวเนี่ยแฮกเพชรคืนไปให้ GM แล้วแต่ผมเนี่ยยังแฮกกลับมาได้ อะไรจะเก่งปานนี้นะ แต่จริงๆมันเท่จริงๆนะครับผมชุดนี้ ผมโคตรชอบเลยดูโอ้เท่จัดดูเด็ สีฟ้าด้วย โอ้วงบีบมาที่โล่งแจ้งเฉย สิไหวอัปเปล่าเนี่ย นายจะให้เราทำยังไงอ่ะเพื่อนโอ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แล่นก่อนแล่นก่อน หาที่ซ่อนก่อนโล่งแจ้งเกินไปแล้วไม่ผมมีปืนระเบิดนี่ว่ะ โอ้ผมเอ้ยพลาดซะแล้ว เหลือ5 คนผมจะโดนสอยตูดอ่ะเปล่านี้ <laughs> เฮ้ยเจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่ง หัวแตกโอ้หัวไม่แตก เหลืออีก3ชิบูย่าต้องเป็นของพี่ไอ้หนู ไปไหนแล้ววะไหนหมดออกมาหน่อยเด้ออกมาหน่อยเด้มาให้เจอตัวอ่ะแน่ฮันแน่ ฮันแน่ฮัน ฮั่นแน่ฮั่นแน่ฮั่นแน่โอ้มีตรงนั้นอีก เอ้า ฮั่นแน่มาสิครับก็มาดิครับ ถ้าผมใส่คนนี้ได้เนี่ย ผมมีสิทธิ์บูยา ออกมาดิ รอใครเดี๋ยวนี้ ออกมาออกมา ออกมาหน่อยเด้ วงบีบในตายนะ ให้ออกมาน่ะ วงบีบตายดิ บุกเลยอ้าวเป้า เฮ้ยออกมาคันแค้วแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย ยิงดักเอ้ยลากเมาส์ไม่ทัน ลากเมาส์ไม่ทัน ยังมีฝั่งนี้อีกอ่ะ ตาย <laughs> โดนลุมประชาทันแล้ว โอ้ปืนผมจะหมดแล้วเพื่อนๆเอายังไงดี ฝั่งนี้ก็เอาอะครับ โอ้เกินไปเกินไป วงบีบแล้วเกินไป โอ้ จะชี้บูย่าให้หรือเปล่าเนี่ยอ้าว เฮ้ย จะแตกจะแตกอ้าวแตก แตก เฮ้ยผมมีปืนระเบิดนี่ว่ะ ผมได้เปรียบ ผมมีปืนระเบิดผมได้เปรียบ อ้าวไม่ได้เปรียบแล้ว ไม่นะ อ้าว ไม่อ้าว บูย่าบูย่า โคตรเท่เลยโอ้เท่เชิดเท่เชิด เท่กันอะไรจะเท่ขนาดนี้โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ เจ้าเจ้า